โง่ๆเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่า ชินแล้ว เนี่ยไอพิมพ์กับพี่ก็แบบจมปากแบบเดิมแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยก็แบบ
อืม
ทำตัวชิวๆเข้าไป โดนแม่ด่าก็เฉย
อืม
ๆเฮ้ย เรียนหนังสือเฉยๆนะแม่พิมพ์ว่าอ่าน จะอ่านหนังสือไม่อ่านอะ เพราะว่าอ่านไม่อ่านแม่ก็มีค่าเท่าเดิม
ใช่แล้ว ไม่เข้าหูหรอก
ความรู้อยู่ในสมองไม่ได้อยู่ในหนังสือ
อืม
ถ้าว่ามันอยู่ในหนังสือนะปั่นหนังสือกิน
<laughs>
เอ้ยเอาเอา เป็นอะไรอะพี่อะ
เปล่าแค่ซูมไปแล้วมันเห็นชื่อพลังประชารัฐเลยตั้งใจไปหน่อย
กำลังลิงอยู่ยิงนี่ทำไม แต่
พอดีเห็นชื่อว่ามันเป็นพลังประชารัฐ
เอ้ามันเพิ่งเกิดตายแล้วโอ้ ไม่เป็นไรวะ
พอดีเห็นชื่อเป็นพลังประชารัฐเลยตั้งใจไปหน่อย
เครียดว่ะ
เออเจอพลังประชารัฐอีกแล้ว
เครียดว่ะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
ต้องแบบโอ้ สับปืนเลย โดนแบบสแน็คยิงโอ้โห แล้วไอ้ข้างๆมันไม่ยิงวะยิงอีกแล้ว แล้วไอ้ข้างๆมันไม่ยิงวะ
เสียงสะท้อน
ขอโทษครับ
โอ้พลังประชารัฐเจอแล้ว
ไม่ ไม่ใช่เสียงสะท้อนพี่ไม่เสียงสะท้อน
อ๋อ
โอ้บักแข้งนี้ยิงกูอีกแล้วโว้ย
เจอพลังประชารัฐด้วยเมื่อกี้ การยิงของเวียดนาม กระสุนจะหมดแล้วไปหากระสุนกัน
เอายิ่งซับมันซื่นเอา เริ่มหาว่าไอ้ซ่า เอาอีกแล้ว เป็นไรวะพวกเรื่องเรา เป็นนักล่าค่าหัวโซโล น่าจะบั๊ก
โอ้ย
ปวดแตกคนนี้
เดี๋ยวเอา FFG ก่อน ไม่ไหวแล้ววิจิตจะทำแบบนี้ไม่ได้
สัตว์แม่งสัตว์ ทำไมทุกคนมันต้องเล็งหน้าพี่ด้วย
เพราะว่าเขาชอบพี่ยังไงล่ะ
ใช่เพราะว่าพี่แม่งเล่นเก่งเกินไปไง
เอ็นดู เขาเอ็นดู
มันเก่งอะไรอ่ะฝั่งพี่แม่งอยู่ข้างหน้ามันไม่ยิง
เขาเอ็นดูพี่เจษไง
เอ็นดูหนูรู้ไหมอ่ะ
แบบพี่ก็ไม่ได้ทำตัวเด่นนะพี่ก็แบบยิงแบบหลบๆซ่อนๆนะไอ้คนข้างหน้ามันแบบ ยิงโง่ๆให้ยิงมันไม่ยิงเลยมันยิงพี่เลย
<laughs> หมันไส้
เขาแบบว่า
<laughs> เขาหมันไส้พี่มากกว่าไงพี่
ไอ้เนี่ยแบบ คนข้างหน้าอยู่มันสองคนมันไม่ยิง
เขาเอ็นดูเขาเอ็นดู
เขาเอ็นดูหรือดูเอ็นอะ
เอ็นดูเลยสะใจที่ได้ฆ่าพี่
ทั้งคู่ฮะ
เขาดูเอ็นพี่ไงเขาดูเอ็น
ชื่อพี่แม่งก็แตกว่าพลังประชารัฐอ่ะนี่ดูจริง
สลิมยิงพี่อะ
คือแบบ คือแม่งเข้าใจไหมแบบฝั่งด้านซ้ายแบบคนแม่งโง่ๆสามคนเจอกำลังยิงมันแทนที่มันจะหันไปยิง มันเลือกใครเลือกพี่ แบบ ใครอ่ะ กูจะไม่เสีย
เขาดูเอ็นพี่ไง
แบบข้างหน้าแม่งสามคนยิงมันอยู่แทนที่หันไปยิงแบบได้สามทีเลือกใครเลือกคนโง่ๆที่กำลังยิงมาแอบเพื่ออะไรวะ
เอาอัมเจตอะไรพลังประชารัฐไม่ใช่เหรอ อัมเจตอยู่กับผมอยู่
ไม่
อะไรคือที่อะไรแอคเขาผมไม่ใช่
แอคเขาผมอะไรยูเตอร์
ยังไม่มี
เมลอยู่ทำอะไรไม่ได้หรอก
เมลอยู่กับพี่เจตเลยผมทำอะไรไม่ได้หรอก
เมลอยู่ทำอะไรไม่ได้
แล้วเปลี่ยนเมลไง
เปลี่ยนไม่ได้มันต้องอัปเดตเนี่ยพอจะกดอัปเดตมันก็ต้องยืนยันก่อนไม่งั้นมันก็ถอดไม่ได้มันจะเป็นแบบ ไม่ค้างมันทำแบบค้างไม่ได้
ว้า
เพราะว่ามันต้องมีเมลที่ยืนยันก่อนแล้วก็ให้มันค้างชะงักงาน
ไม่ เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่มันไม่ต้องไปยืนยันที่เมลพี่มันมายืนยันที่เมลเราเว้ยเมลใหม่ไปยืนยันตรงนั้นพี่
อ้าวแต่ว่าเมลที่พิมพ์ใส่มันก็ติดอันนั้นอยู่ดีติดเบอร์โทรศัพท์
เอาผมก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย
เอาทางง่ายๆนะไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่เพื่อนแต่สิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเสียใจด้วยติดแม่งตรงสี่ตัวนะ
ผมก็ใส่ตั้งแต่0 000จนถึง 999
โห เอ้ยอันนั้นคือนรกเลยนะเว้ย
อันนั้นน่าจะโดนบล็อกรหัสไปเลย
เออ
เฮ้ยแต่ผมพอรู้แต่ผมพอรู้พินพี่เจษอยู่
น่าจะโดนก๊อปรหัสนาน โอ้โดนเพื่อนไอ้โอ้เป็นแบบมันแอบเสียบเลยแอบเสียบไปแล้ว
ปีเกิดพี่เจษ <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ฮะพี่เปิ้ลเกมเหรอ
ฮะ
ก็ไอ้อะไรนะ690 จำได้
790
ตัวแตก โอ้โห
ว้า
ใครนะใคร90นะ
อ๋อ
อ๋อเดียว
เบล790นะ
90ครับผม
อ๋อพลังประชารัฐ
ไม่ได้เรียน ใช่ไงไอเดียพี่ คือเราสนใจ เพราะว่ามีคนแต่งชื่อนายกตู่ควยตู่ประยุทธ์
แอมเจสที่ผมเล่นอยู่
ใจเย็นพี่ผม stream อยู่พี่
พี่เลยแต่ง ไม่พี่หมายถึงชื่อนะพี่หมายถึงชื่อ
ใจเย็น <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่แม่งเอาไปแต่งไม่ได้พี่ก็เลยน้อยใจแค่แม่งตั้งชื่อพรรคก็ได้พลังประชารัฐ
เออแล้วแม่งมี Future Forward อีกนะ
ใช่ไงแล้วพี่ก็ลองสมัครเล่นเลย สมัครไอดีมาสู้กันพลังประชารัฐกับฟิวเจอร์ สมัครปุ๊บเอาไม่มีคนเอาเสร็จ ก็สองไอดีนี้ก็เลยกลายเป็น เฮ้ยจะแพ้ไอ้เหี้ย
ขอให้แพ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 ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ผมเล่นปืนนี่อยู่พี่
ดีใจด้วย
อะไรพี่อยู่คนละฝั่ง
ดีใจด้วยแพ้แล้ว
ผมเล่นปืนนี่อยู่ฮอนี่แบทเจอร์
ทีมแม่งทีมที่มันสงสัยมันคิดว่ามันได้เปรียบแล้วมันคงจะไปเล่นอะไรกัน
โอ้โห70 คิวบ้าบ้าหรือเปล่า
อยู่แล้ว70คือ
ที่ไม่ได้เล่นดีนะ
เออผมเล่น
แล้วสรุปพี่เล่นตัวไหนเนี่ย
พี่เจษเล่นพลังประชารัฐ
อ้าว
อ๋อ
มัน 3 ทุ่มครึ่งไปเป็น5
เอา
ทุ่มครึ่งแล้วมาได้เวลา
เดี๋ยวพี่เจษทีมพี่เจษหายไปไหนคนหนึ่ง
เปิดไลฟ์สด
ทีมพี่เจษหายไปไหน3 คน 2 คนอ่ะมาแล้วเว้ย เดี๋ยวดูสิ
ดูกุญแจ
กุญแจแม่งเพียบเลยกล่องแม่งนิดเดียว
ก็ดูเอาใครอยากดูก็ดูนี่ เยอะจัง
ทำไมรหัสนี้กุญแจนิดเดียวกล่องเพียบเลยวะ
ก็มันดวงมันซวยแต่ไอดีเนี่ยแทบไม่ได้เล่นแต่ ดอกกล่องที่เล่นอา วันนี้เราจะมาประเดิมด้วยกับกล่องครับนี่ ไม่มีก็ช่างแม่งเอาไม่มีก็ช่างแม่ง เอาไม่มี นี่อยู่ นี่กล่องนี้ต้องทำไง
ห้อง ห้องชินบัญชร
ไม่ต้องท่องหรอก
300จบ
ไม่ต้องท่องหรอกเพราะเกมนี้ มันอยู่ที่ใจ
ชินบัญชร300จบแล้วก็
ดูนะ เกมนี้มันอยู่ที่ใจแค่กดมีแค่ว่าได้กับไม่ได้
คอมมอน
อืมประมาณเออ
อุ้ยเกือบได้แหล่นะ
คิดว่าจะได้อะไร ให้เดา
เอ่อ
ได้
uncommon
ได้ skin ได้ skin ผมว่าได้
ได้ uncommon
skin <laughs>
ได้ uncommon
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วป่าวะ
เฮ้ย โอ้โหได้ common เหรอ อุ้ยเมื่อกี้ยังเห็นอะไรแบบ
เย็นเลยอ่ะ5 ดอกอันนี้5 ดอกเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลัง เปิดดอกละดอก อันนี้จะได้เลยว่าคิดว่าได้เลย ไม่เอาคำว่า skin
เอาอ่า
อัน uncommon
ผมว่าน่าจะได้ uncommon สักอันหนึ่ง ไม่ uncommon ก็ rare อะ ผมว่าน่าจะได้
ทำไมพี่มันจะโผล่เลย
uncommon ไม่ uncommon ก็ rare
เฮ้ยอุ้ย
โอ้นิดเดียวเอง เกือบ
เดียว very rare โอ้
โอ้
มันต้องเป็น skin เท่ด้วยนะ skin หมา
เออ skin หมา
ปวดใจเลย
เออ
เอ้ยเอาลืมอัดคลิป
เนาะ
เอา
ลืมอัดคลิปแม่ เปิดไปตั้ง3 กล่อง เดี๋ยวพี่อัดคลิปเลยที่เข้า Action
OBS ป่ะพี่
ลืมอัดคลิป จบเลย
ไปเลยไปเลยพี่ขอใส่ที่ก่อนแล้วไปเปิด ไอ้อาเดียว โลโลได้ยินไหม
ไม่ได้ยินนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อเสียงไม่ได้ติด อ้าว เอาเสียงไม่ติด
วายวายวาย
พี่เช็คใช้อะไรเนี่ย OBS เหรอ
เสียงไม่ติดไม่เป็นไรไม่ใช่ OBS Action ที่ซื้อใน
Steam
Steam
กล่องเอ้ยพี่ซื้อเท่าไหร่นะ
3 บาท 23 บาท
จริงดิ
ก็มันลดราคา 80%
โอ้โห
เปิด Action ด้วยนะ เดี๋ยวจะ test ดูว่าเอามันอัปเดต เอ้ยไม่ใช่อ่านเลยหรอกก็แบบ เพื่อ
งั้นผมเล่นรอนะ
สุ่มเกลือวันปีใหม่ ดูซิมันจะให้อะไร
ไม่ใช่เล่นลอย ลองอัดดูกัน test เสียงโหลได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินได้ยิน
แบบสุ่มเกลือเดี๋ยวมา test เสียงกัน ดูซิเสียง
สุ่มเกลือวันปี
ท้อนแบบ test เสียงโหล
ไม่ทอน
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ทอนไม่ทอน
ไม่ใช่ไม่ได้นะ
ไม่ถอนไม่ถอน
โอเคเสียงพี่ไม่สะท้อนหรอกแต่เสียงพิมพ์สะท้อน <laughs> ช่างมันไม่สนใจ
ฮะ เสียงผมจะท้อนยังไงวะ
สองชั้น สะท้อนแค่สองชั้น สะท้อนจากเบิ้ลนะมั้ง
น่าจะ
แต่ไม่เป็นเบิ้ลเปิดเลยก็ได้ตลกดีคิดมาก เอา
ผมก็ออกมาจากหูฟังอยู่
เอ้ย เขาดาวทั้งที เปิดเกลือกันดีกว่า เอากล่องนี้แล้วกันคิดมากเปิด
ทำเปิดปีใหม่
คิดว่าจะได้
ปีใหม่ยังดีเปิดหน้าเกลือดีกว่า
เออเปิดหน้าเกลือเลยคิดว่าได้อะไรคิดว่าได้อะไร
ได้สกิน
อันคอมมอน
เอา skin ก็ skin นะไม่เอากด <laughs> ยังกดผิด เงาโอ้แดงไปแล้วเออ
อันคอมมอนนะอันคอมมอนเหรอ
ผมยังไม่ตายยังไม่เจอคนเลยพี่
คอมมอนคอมมอน
ก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเออ
เจอละเจอแล้วแต่ผมยิงได้วะทุกที
เออพิมพ์คิดว่าได้อะไรพิมพ์
นะ
เอ้ยกล่องมีมเลยนะ
ได้ใจ
กล่องมีม
โอ้ได้ใจ
กล่องมีมได้
เจอ
ได้หน้า
ใจ ใจเราไม่เอาใจเธอ
ได้แต่มอง
หน้านูไป
โอ้ได้แต่มองอ่ะ
ไอ uncommon หน้านูไป
เอ้ยได้ไอ้ไหนไอ้ไหนนะ
อันที่ว่าอูฟอะ
อุ๊บเนี่ยนะ
ข้างๆ developer
แล้วดูนะ ได้เลยว่าได้เลย เงาโอ้ย
โอ้ย
แดงไปแล้ว
สีแดงครับ
เงา
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยได้จริงด้วย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยไอพิมพ์ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ได้จริงว่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
ได้จริงด้วย ได้จริงเหรอ
ได้แล้ววะพี่ได้แล้ววะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อ้าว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 
อ่ะ เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยคนนั่งดูกล่องเกลือด้วยกันอยู่
เออเอา
อ้าวอ้าว
โดน
อะไรวะนั่งดูกล่องเกลือโดน
เอ้า
นั่งดูกล่องเกลือโดนเตะเอ้า
อะไรวะกำลังดูนั่งสุ่มเกลือโดนเตะแล้วโอ้ย
เอ้า อะไรวะ
ยังชอบ
ไอ้นั่งดูคนสุ่มเกลืออยู่
ยังไม่ได้ยิงอะไรชาวบ้านก็โดนโหวตคิกแหละเครียด ช่างมันสงสัยโชคร้ายแบบเปิดกล่องนี้ต่อ
อะไรวะ
มานะ เอ้ยคิดว่าได้อะไรของ monster เลยนะ
ไอ้ได้โอบัตเตอร์
โอ้บัตเตอร์อันนี้บัตเตอร์ไหม
ไอ้ common พี่ common
ช่างแม่ง ช่างแม่ง
ลองดู common
เออ
เฮ้ยเออได้โอบัตเตอร์จริงด้วย
เหี้ยโอ้บัตเตอร์
โอบัตเตอร์จริงด้วย
เหี้ย ทำไม เหี้ย ดู
มาแล้วได้จริงด้วย ได้จริงด้วย
โอ้ยพูดอย่างนี้ต่อยอะพี่เออมาไม่เป็นไรมันช่างมันจะอาจจะดวงซวยก็ได้กล่องที่ได้เลยคิดว่าอะไร
โอ้ได้ common แต่ผมไม่รู้สีไหนได้ common สักอันหนึ่งอ่ะ
มา
ผมว่าน่าจะได้ common อ่ะ
อืมมา สาธุสาธุ ขอสีแดงหน่อยแลก็ได้เอามาเอา
สีแดงไปแล้ว common จริงด้วย
อ๋อ common
common จริงด้วย
โอ้ย อ่า อืม ทำไมดวงซวยอย่างงี้วะเฮ้ยนี่ปีใหม่ทั้งทีเนี่ยขอดีๆหน่อยดิคิดว่าได้อะไรขอแบบเบิ่มๆหน่อย
เออ
ขอแบบเบิ่มๆ
เราได้สีเทาฟลินต์
คิดว่าได้ สีเทา <coughs> ไหนสีเทาไอโพโลนะ
ข้างๆมิ้นท์ข้างๆมิ้นท์
ไข่มุกอะไรนะ
ข้างๆมิ้นท์ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างๆมิ้นท์นะพี่ฟลินต์อ่ะ
เนี่ยนะ
ฟลินต์สีเทา common นั่นแหละ
ฟินเลยนะ
อ่า
เงา อืม <chuckles>
ถ้าแม่งได้จริงนะถ้าได้จริงนะ
ไม่มีดวงเลย อืม
เออ
อ้าวเฮ้ยโอ้ไม่ใช่โอเคเออ
เฮ้ย uncommon uncommon เนาะ
common อย่างเดียว
แต่แม่งก็ยังว่าอยู่ดีดวงซวยชิบหายเลยเหี้ย
แบ็คเทน
เปิดไปเรื่อย เอากล่องไม่มีเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังโอเคมานี่ก่อน
ไม่มี
มา คิดว่าจะ
มัน uncommon เหรอวะน่า uncommon เลย
uncommon เลย
uncommon
อ้าว อืมสุบเกลือ้
โอ ย
เงา เออเยสเยสเยส
เฮ้ย uncommon ว่ะ
ม่อนว่ะไอ้เหี้ยพูดคำไหนได้คำนั้นเลยไอ้พิมพ์ควรมาเปิดเกลือเองไหม
เอ๊ะไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อีกกล่องนึง
แล้วเปิดเกลือทีเนี้ยแม่งได้เกลือจริงเนี่ย
เออแม่งคิดว่าได้อะไรมา คิดว่าได้อะไรครับคุณครับ สูตรมาเลยบอกมาเลย
เออ
ผมไม่เสียใจหรอก
common
คอมอน จัดไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันโผล่อะ
โอ้โห very rare สองอันไม่ได้
โอ้ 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 my god
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย legendary ว่ะ
โอ้ my god โอ้ โอ้
อุ้ยสุ่มเกลือได้ legendary ว่ะ
อ้าวเอ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้
อะไรผมแม่ง
โอ้
เหมือนแป๊บเดียวเอง
โอ้ไม่ไหวว้าว
สุ่มเกลือได้ legendary
โอ้ ขอบคุณครับอันนี้กล่องแรกนะ
อะไรวะเฮ้ยสุ่มเกลือได้ legendary
เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยแต่เป็นรามกินรามกินสีอะไรอ๋อสีแรอยู่ โอเค
อุ้ย
อะไรมันคือมีดอะไรวะ
สุ่มเกลือได้ legendary ว่ะ
มันคือมีดอะไรดูหน่อย ชื่อมีดอะไรนะไอ
ไบรดัลพี่ไบรดัลข้างๆเจสัน
โอ้โห
อุ้ย
เอ็ดสวยว่ะ
อุ้ย สวยสวยสวย
เอ็ด มา
สวยสวย
มีดเหมือนเจ้าชายซาอุดิอาระเบียเลย
<laughs>
<laughs> เย้
เฮ้ยเอ้ยแต่ว่าไอ้นี่เว้ยสุ่มเกลือแม่งไม่ได้เกลือว่ะสุ่มเกลือแม่งได้ของ Legendary
เออ
เนี่ยว่ะ
บอกไว้ก่อนนะเนี่ยไอ้กุญแจที่ดองมาทั้งปี <laughs> ได้แค่เนี่ยแบบเล่นเล่นแหล่ไม่เล่นแหล่มากล่องนี้มา กล่องไม้คิดว่าจะได้อะไร
Common นะ
common เลย
common นะ
อ่า
ต้องลอง
uncommon uncommon อ่ะ uncommon นะ
uncommon โอเคโอเค
ผมว่า common
เงาโอ้ยหมุนไวรอบนี้หมุนไว มา uncommon เปล่าหรือว่า common คุณ ไอ้เยสเยส uncommon
ไอ้ uncommon ว่ะ กอดอกทีกอดอกแล้วทีนึง
เฮ้ย
<laughs> แต่สีแต่ชื่อไม่น่าพี่ลง
ชื่อไม่ไทยพี่โลคืออะไรวะพี่
ชื่อแบบอ๋ออันนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน อันนี้มีกล่องเดียว
ผมชอบเลย อย่างเดียวแต่กุญแจสอง
อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน ขอแบบ ไอ้กล่องที่แบบพร้อมๆไม่มีอ่ะ อ๋อไม่มี <laughs> ทำไมยังไม่มีอ่ะอ๋ออันนี้มีอ่ะแต่กล่องเดียวเดี๋ยวค่อยเปิด นี่สองกล่องมา กล่องแฟนทอมว่าไง
ทำเคส
กล่อง
ผมว่าแลอะ
ต้องมีแลใช่ไหม
อืม
ได้แลปะเนี่ย เงียว
โอ้
อุ้ยสีแดงไปแล้วอ่ะโอ้ยไปหมดแล้วสีโอ โอ้
เกลือจริงว่ะพี่เอฟอัมเจส
ย
เฮ้ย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 
นี่ผมสุ่มมาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้อุ้ยแรงด้วยโอ้โห
ไม่ไงล่ะ ไม่ไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วว่ะ
กูทำไมซื้อของมันไม่ถูกวะ
ไอ้
เฮ้ยถูกได้ไงวะแล้ววะ
นักพยากรณ์ทั้งสองคนอยู่ในมือเราแล้วรอบต่อไปอะไรดี
เออ very rare
เอ้ยถ้ามันได้ดีเยี่ยมมาก
เออ
พิมพ์ว่าไง
เออ uncommon เลย uncommon